สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอเค วันนี้ก็แม่หมอจะมาทำคลิปให้นะคะ จริงๆก็มีหลายเรื่องเลยที่อยากจะแชร์นะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ไพ่เป็นคนเลือกดีกว่าว่าแม่หมอควรจะแชร์เรื่องอะไรเนาะ แล้วก็ แม่หมอเนี่ยมาเปิดไพ่ให้เนี่ย เพราะว่าเห็นยอด follow อ่ะมันลงนะคะ แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณว่าอ้อก็คงต้องมาเปิดให้อีกแล้วใช่ไหม ถ้ายอด follow อ่ะมันมันลดลงอะไรแบบเนี้ย รู้สึกเหมือนเพื่อนๆก็คงคิดว่าอ่าแม่หมอหายไปนานแล้วนะ ฉันส่งสัญญาณเรียกเธอหน่อยอะไรแบบเนี้ย ก็โอเค จริงๆไพ่ใบเนี้ยมันมาอย่างเงี้ย แต่แม่หมอรู้สึกว่ามันควรจะออกหน้าไพ่นี้ แม่หมอก็เลยพลิกนะคะ เผื่อเพื่อนๆเอ่อจะคิดว่าแม่หมอทำไมไม่เปิดไพ่แบบว่าแบบนี้ เพราะว่าแม่หมอไม่ได้ไม่ได้ล้างไพ่ใหม่ในวันนี้นะคะ แม่หมอล้างไว้คราวที่แล้วแล้ว แล้วแม่หมอก็จะเปิดไพ่ตามเซนส์เลย ดังนั้นถ้าไปไหนคว่ำหน้าแล้วเอ่อแม่หมอรู้สึกว่าต้องพลิกกลับอย่างเงี้ยค่ะ เป็น up turn down อย่างเงี้ย แม่หมอก็จะพลิกกลับอย่างนี้เลยนะ อันนี้ได้ Devil นะคะ <coughs> คือหัวข้อที่แม่หมอคิดว่าวันนี้อยากจะแชร์ก็คือหัวข้อที่ว่ามีใครกำลังบงการคุณอยู่หรือเปล่า <laughs> พอได้ไพ่ Devil มาเนี่ยก็คือมันตอบโจทย์มาเลยว่าใช่มีคนกำลังบงการอยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าเอ่อเขาส่งพลังงานอะไรมาบงการคุณเพื่ออะไรอะไรเงี้ย เพราะว่าหัวข้อที่อยากจะเปิดจริงๆก็คือหัวข้อนี้จริงๆนะว่ามีใครกำลังบงการคุณอยู่หรือเปล่า ก็คือพูดง่ายๆคือมีใครส่งพลังงานอะไรไม่ดีอ่ะเพื่อบงการคุณหรือเปล่า ไม่อยากจะพูดเป็นในแง่ของการทำของอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็ใช่ อ่า คุณกำลังรู้สึกเหมือน <coughs> พยายามต่อสู้กับพลังงานนี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ จริงๆอยากจะบอกนะว่ารู้สึกว่าอยากจะสื่ออะไร แต่ว่า เห็นไหม มีคนที่ มีคนที่เขาส่งพลังงานมาเพื่อพยายามจะคอนโทรลคุณ เพราะว่าเขารู้สึกเสียใจที่เมื่อก่อน เขาเห็นคุณเป็นตัวเลือก แล้วในปัจจุบันเขาก็ค้นพบว่า ไอ้ตัวเลือกที่เขาเคยมีมาทั้งหลายเนี่ย ต่อให้เขาจะหันไปทางไหนเนี่ย มันก็ไม่ดีเท่าคุณเลย ตอนนี้เปิดมาเนี่ยค่ะ ได้ Nine of Swords รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง ที่เคยเห็นคุณเป็นตัวเลือก แล้วก็พยายามหาตัวเลือกอื่นๆมาเพื่อจะทดแทนคุณ แต่มันไม่ work เลย จะหันหลังกลับมาหาคุณ คุณก็ไม่อยู่ซะแล้ว เป็นไพ่ที่โชว์เลยนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนเนี้ย จะหันหลังกลับมาหาคุณ จะพยายามกลับมาหาคุณ คุณก็ไม่อยู่ซะแล้ว เอ๊ะ เพื่อนๆเห็นไพ่กันชัดไหมนะ เพราะว่าแม่หมอไม่ได้ดูเลยนะว่าไพ่ชัดหรือเปล่าไหนดูสิ เพราะวันนี้ ถอดขากล้องไปก็เลย ต้องตั้งกล้องใหม่นะ หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดนะ แล้วอีกอย่างไพ่สำรับเนี้ยเป็นไลท์เซียส เพื่อนๆก็คงรู้จักหน้าไพ่กันหมดแล้วนะ <coughs> อืม คุณเองก็รู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง Eight of Swords คุณมีสตินะคะเพื่อนๆ แต่มันเหมือนกับคุณอยู่ในห้วง คล้ายๆกับว่าเวลานอนบางคนอาจจะมีอาการไม่กล้านอนเลยก็ได้ เพราะว่าคุณเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองอะ คุณมีสติ แต่คุณก็เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวเอง มี มีอีกภาคส่วน ส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบ เหมือนตัวเองมีสองคนน่ะ แล้วสองคนในร่างเดียว ซึ่งแบบไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้อะ เข้าใจแม่หมอไหม แม่หมอพยายามอธิบายนะ มันเหมือนคุณมีตัวเองสองคนน่ะ คนหนึ่งอยากทำแบบหนึ่ง อีกคน ก็อยากทำแบบหนึ่ง ถ้าพูดในภาษา เอ่อ ทาง ทาง ไซโคโลจี เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนกับ จิตสำนึก จิตใต้สำนึกอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นพลังงานที่ คุณน่ะรู้ตัวดี แต่ว่าคุณต้อง react ออกมาในโลกความเป็นจริงในชีวิตประจำวันอีกแบบหนึ่ง เพราะว่า คุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวคุณเองได้อะนะ มัน มันเพราะว่าพลังงานของคนที่พยายามจะควบคุมคุณน่ะ เขาได้ บังคับคุณอยู่ อืม จริงๆอ่ะ อยากจะบอกว่าคุณเองอ่ะ ก็เคยได้ต่อสู้กับพลังงานเนี้ยสำเร็จมาแล้วนะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าอีกฝ่ายอ่ะ ไม่ยอมปล่อยคุณไป ไม่ยอมปล่อยมือจากคุณน่ะ ก็เลยยัง ยังพยายามที่จะ เอ่อ ทำพลังงานแบบนี้มาหาคุณอยู่ อืม บางคนก็อาจจะพูดง่ายๆก็เป็นพวกมนต์เสน่ห์หรือของเพื่อที่จะให้คุณกลับไปหาเขาไปรักไปหลงเขาอะไรแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะเคยนั่งสมาธิใช้พลังจิตของตัวเองอะ เอ่อในการแก้ไขพลังงานไม่ดีตรงนี้ไปแล้วหลายรอบ แต่อีกฝ่ายก็ยังส่งมาเรื่อยๆ แล้วแม่หมออยากจะบอกว่าหลังๆอ่ะเขาจะส่งมาแบบไม่ให้คุณรู้ตัว หรือบางทีเขาจะทำให้คุณรู้แหละ แต่เขาให้คุณรู้ว่าเขาส่งมาแค่นี้ หรือ คนที่คุณเคยไปมีความสัมพันธ์ด้วยอ่ะเขาอาจจะเคยฝากอะไรเอาไว้ในตัวคุณเวลาที่คุณไปแลกเปลี่ยนพลังงานมีเพศสัมพันธ์กันหรืออะไรก็ตาม ไปมีสิบแปดบวกอะไรกันอย่างเงี้ยก็ตาม ดังนั้นคือตรงเนี้ย อืมคุณพยายามล้างพลังงานตรงนั้นไปแล้ว แม่หมออยากจะอันเนี้ยคือ คนที่โดนพลังงานแบบเนี้ยแล้วสามารถเคลียร์พลังงานตัวเองไปได้แล้วอ่ะ น่าจะเป็นสไตล์เอ่อ พวกคุณน่าจะเป็นคนสไตล์มีพลังงานจิตพลังพลังจิตวิญญาณ ถ้าเป็นเปรียบในแง่ของไพ่ก็อาจจะเป็นพวก High Priest อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ อืม คุณเองก็พยายามที่จะหนีเขา เขาก็พยายามที่จะไล่ล่าคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไพ่ใบนี้มันเป็น The Fool อะแต่ว่ามัน แม่หมอรู้สึกว่าต้องเปิดเป็น Reverse มา แล้วในใจก็รู้สึกว่า มันเป็นภาพสะท้อนวังวน ภาพสะท้อน อดีตชาติของคุณที่ในอดีตก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตามตามคุณมาหลายภพชาติ พยายามที่จะครอบครองคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นของของเขาอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ เขารู้สึกเหมือนคุณเป็นของที่ เป็นของของเขาอะรักสไตล์เป็นเจ้าของไม่ได้ไม่ใช่ความรักสไตล์แบบว่า เอ่อ ไม่ใช่ความรักสไตล์รักไม่มีเงื่อนไขอะเพื่อนๆ อืมเห็นไหมแม่หมอเพิ่งพูดไป Six of Pentacles บอกแล้วว่ามันเป็นพลังงานที่อดีตชาติ คือเป็นคนในอดีตต่างฝ่ายต่างเคย support กันมา ชาตินี้เขาต้องมาให้คุณนะ แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนให้เขามากซะจน จนเขาเคยตัวแล้วเขาไม่ได้ให้คุณอย่างอย่างที่หน้าที่ทางจิตวิญญาณที่เขาต้องมาเป็นผู้ให้อ่ะพอกลายเป็นว่าเขาเป็นผู้รับ ทั้งที่เขาต้องเป็นผู้ให้อ่ะ วิบากกรรมมันเลยเบิ้ลน่ะเบิ้ลแล้วก็ทำให้ตัดขาดเขาไปคุณเองก็เหมือนติดนิสัยเป็นผู้ให้อยู่แล้วอ่ะ ชาติเนี้ยเขาต้องมาให้คุณ เขามาให้คุณยังไม่เท่าไหร่คุณก็ให้เขาไปเยอะอ่ะกลายเป็นเขาก็ติดนิสัยของการรับรับรับ แล้วพอเวลาคุณไปจากเขาคุณก็ยังให้เขาแบบทิ้งทวนไปอีกอ่ะมันก็เลยตัดขาดตอนนี้เขาก็เลยติดติดนิสัยติดพลังงานของคุณว่าเขาอยากเป็นผู้รับแบบเดิม อยากเป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้ เป็นผู้ที่คุณ คอยห่วงใยดูแลปกป้องเป็นคุณมาเป็นผู้ให้เขา เขาอยากให้คุณเป็นผู้ดูแลเขาอีกอะว่าง่ายๆ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า เขาติดค้างคุณในใจลึกๆ เขาจะต้องมาให้คุณคืน เนี่ยมันก็เลยเป็นพลังงานที่ เอ่อ เขาพยายามที่จะเรียกคุณกลับมา เพราะคุณต่อ เพราะต่อ เพราะตอนเนี้ยต่อให้คุณจะให้เขา เอ้ย ต่อ เอาใหม่พูดผิด เพราะตอนเนี้ยต่อให้เขาจะอยากให้คุณอ่ะ คุณก็ไม่อยู่ให้เขา แล้วอ่ะ คุณไม่ได้อยู่เป็นผู้รับให้เขาแล้วอ่ะ อืม เป็นการต่อสู้ภายในจิตใจของคุณทั้งคู่ สำหรับตัวคุณ คุณเองก็ต่อสู้ว่าแม้ว่าจะรู้สึก รู้สึกอะไรก็ตาม จาก ใช้คำว่าอะไรดี คุณน่ะมีความรู้สึก แต่ คุณไม่สนใจแล้วว่าคุณจะรู้สึกอะไร คุณจะนึกถึง หรือคุณจะถูกกระแสเขามาทำให้คุณรู้สึกอะไรก็ตาม คุณแค่คิดว่าคุณจะต่อต้านมัน ทุกพลังงานที่เกี่ยวกับคนคนนี้ คุณจะต่อต้านมัน คุณจะไม่รับไว้ คุณจะหลีกหนีไปให้ไกล ไม่ว่าคุณจะรู้สึกรัก รู้สึกคิดถึง รู้สึกเกลียด รู้สึกแบบนึกถึง หรือว่าอะไรก็ตาม คุณไม่สนใจแล้วด้วยว่ามันไป มันจะเป็นพลังงานของตัวคุณเอง หรือมันจะเป็นพลังงานกระทบจากฝั่งนู้นส่งมาหาคุณให้คุณรู้สึก คุณไม่สนใจว่าอะไรคือความจริง คุณปฏิเสธอย่างเดียวว่าไม่เอา ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า พยายามต่อสู้อ่ะ เพื่อที่จะจุดไฟ ไฟรักครั้งนี้ หรือไฟความอยาก ไฟราคะให้คุณน่ะ รู้สึกกับเขาอีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือเขาอยากให้คุณกลับมารักเขาอีก กลับมามีความพิศวาส กลับมามีราคะกับเขาอีก แม่หมอขออ่านแบบนี้นะ เพราะอ่านตามความรู้สึกจากไพ่นะ ว่าไพ่อยากบอกแบบ บอกแบบนี้นะ อืม อย่างหัวข้อวันนี้ก็คือมีใครพยายามส่งพลังงานอะไรมาหาคุณหรือเปล่าใช่ไหม มาบงการมาอะไรคุณหรือเปล่า Nine of Wands คุณน่ะได้มีการ ตั้งกำแพงกับเขาแล้ว แล้วก็ มองไปหาทางที่ เอ่อ ชีวิตตัวเองจะดำเนินไปโดยไม่มีคนคนนี้ คือจะไป จะไปเอาตายเอาดาบหน้าพูดง่ายๆ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาระหว่างความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างกัน คือคุณก็คิดว่าอ่ะตั้งตั้งกำแพงไว้ละว่าจะไม่มีคนคนนี้แล้วจะเดินไปในทางชีวิตของตัวเอง ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ใสที่ใสที่สุขสว่างด้วยตัวเอง จะจุดจุดไฟให้ชีวิตของตัวเอง มีความ หวังมีมีโฮปใหม่ๆ มีแบบว่า เขาเรียกว่ามีพลังงานบวกของคุณ แล้วก็คุณได้ ทำอะไรมากมายที่ก้าวข้ามขีดจำกัดในสิ่งที่เขาเคยล้อมกรอบคุณไว้ เคยขังคุณไว้ในกรง เคยใช้พลังงานไม่ดีหรืออาคมคุณไสยในการครอบคุณไว้ควบคุมคุณให้คุณขยับไปไหนไม่ได้ แต่ด้วยความที่บารมีของคุณ ความอดทนอดกลั้น แล้วก็พลังงานดีๆของคุณ ความใฝ่ดีของคุณที่มันมีในพื้นฐานของจิตวิญญาณน่ะ มันทำให้ถึงจุดหนึ่งอะพลังงานของเขาไม่สามารถที่จะ ความมืดอะนะไม่สามารถจะครอบความสว่างได้นานหรอก ก็เหมือนกับสิ่งที่พลังงานไม่ดีอะสุดท้ายมันก็ไม่สามารถเอาชนะพลังงานดีๆได้ธรรมะในจิตใจของคุณอะมันทำให้อยู่ดีๆวันหนึ่งอะฟ้าเปิดแล้วคุณก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากการควบคุมตรงนั้น ก้าวข้าม สิ่งที่เขากีดขวางคุณน่ะ แล้วก็เป็นด้วยอำนาจอานุภาพของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนด้วยที่ หาทางหาช่อง ที่จะให้คุณสามารถหลุดรอดออกมาได้ ส่วนตัวเขา เขาเองก็มีความที่ เอ่อ เหมือนกับว่าคุณได้ออกไปไกลจากเขาขึ้นทุกทีอ่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะ เอาคุณกลับมาเป็นนกน้อยในกรงทองของเขาอีกอ่ะ แต่ว่า ไอ้นกตัวนี้เหนื่อยนะ <laughs> นกตัวนี้เหมือนกับว่า ต้องคอยทำให้เขาเป็นผู้ที่มีความสุข มีความอภิรมย์ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้ คุณรู้สึกเหนื่อย ในวันที่คุณไม่มี เอ่อ ในวันที่เขาไม่มีคุณอ่ะ เขารู้สึกเหนื่อยมากนะ อืม มันมีประโยคนึงที่ติดปากอยู่แล้วว่าจะพูดอ่ะ พอพลังงานมันมาเยอะๆ แม่หมอพูดไม่ทันนะ มันก็เลยขาดไปอยู่ประโยคนึง ไว้เดี๋ยวนึกได้แล้วจะบอก หรืออาจจะเป็น <laughs> ไม่ควรจะพูดก็ได้ประโยคนั้น อ่า แล้วก็อีกอย่างนึงที่ไม่ใช่ประโยคที่ยังนึกไม่ออกนะ ประโยคใหม่ คือเขาพยายามหาทางกีดขวาง ส่งพลังงานมาเพื่อกีดขวางคุณ ไม่ให้คุณเนี่ยหลุดรอดไปจากมือเขาได้ พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณจะเคลียร์พลังงานเขาไปมากเท่าไหร่ เขาก็ยังส่งพลังงานมาเรื่อยๆ เพราะเขาอยากเป็นเจ้าของ สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเนี่ย ใช้คำว่าสิ่งเดียวที่ทำให้คุณรอดมามาอยู่จนทุกวันนี้เพราะคุณเป็นคนปฏิบัติ แล้วก็คุณเป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่ในใจ ไม่ว่าเขาจะพยายาม ชักนำคุณอย่างไรให้คุณ เห็นผิดแต่ลึกๆอ่ะคุณเหมือนหลับตาข้างหนึ่งอ่ะ พยายามจะฟังเขา ให้เขาเป็นผู้นำแต่เขาไม่สามารถนำคุณได้นะ ปิดตาสองข้างก็แล้วจิตคุณก็ยังรู้อะว่าอะไรมันคือถูกอะไรคือผิด สุดท้ายก็เลยคุณรอดผ่านมาได้ด้วยจิตจิตลึกๆของคุณที่มัน เป็นผู้ตื่นรู้ในระดับหนึ่งอะ พอคุณไม่อยู่ พอคุณไม่อยู่เนี่ย การงานการเงินเขาเนี่ยก็ชะงักไป อะไรที่เหมือนจะสมหวังก็ไม่ไม่ไม่สมหวังในขณะที่คุณเองเนี่ยตอนอยู่กับเขาเนี่ย คุณก็เป็นคนที่กล้ำกลืนฝืนทนมากเพราะว่า อืม ต้องจุนเจือเขาตลอดเลย ในขณะที่ เขาเองอ่ะก็มีคนที่เหมือนคอย support เขานะ หามาเพื่อที่จะแทนคุณน่ะ แต่ว่าคนที่มา support เขา ที่เขาเอามา support ด้วยอ่ะพลังงานไม่เหมือนคุณไง แล้วก็ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่อยาก support เขาแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่อยากให้เขาแล้วอ่ะ อืม จิตใจตอนนี้เขาก็เลยนึกถึงแต่คุณ คิดว่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง หาวิธีว่าจะมีทางไหนไหมที่เราจะสามารถกลับมาคืนดีกันได้อีกครั้งหนึ่ง จริงๆไม่ได้อยากอ่านในแง่พลังงานความรักนะ โอ้ ใบนี้ Two of Cups ออกมา แม่หมอขอเปิดขยายก่อน ขอเปิดขยายไพ่ใบนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่า ขอเปิดขยายไพ่ใบนี้ว่า ในเมื่อคุณแบบพยายามหนีพลังงานของเขาขนาดเนี้ยแล้วยังเปิดได้ Two of Cups อะ คุณจะไป Two of Cups กับใครกับคนนี้ คนเก่าหรือว่ากับคนใหม่นะเพื่อนๆ อาจคุณกับเขาอ่ะอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาแล้ว แล้วแบบว่าผลบุญนั้นน่ะมันมันเลยยังทำให้คุณยังมีความต้องเกี่ยวข้องกันทางพลังงานแม้ว่าในชีวิตจริงอ่ะจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว Six of Swords ดูเหมือนคุณจะหนีพลังงานเขาไม่พ้นเนาะ อืม แต่คุณก็ไม่เอาอ่ะ คุณเลือกที่จะ คุณน่ะคิดว่าต่อให้จะมีบุญสัมพันธ์กันมา แล้วพลังงานบุญนั้นน่ะ มันยัง ยังไม่ขาดจากกันน่ะ ถึงแม้จะแยกทางกันแล้วอ่ะ แต่มันยังมีกระแสเก่าติดค้างกันอยู่อ่ะ คุณก็ไม่คิดที่ ไม่คิดที่จะกลับไปอ่ะ คุณก็ อยู่กับตัวเองอ่ะ หันหลังให้เขาด้วยซ้ำ เลือกที่จะเป็นโสด หากจะต้องกลับไปหาคนคนนี้ ใช่ อืม ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเหมือน เพื่อนๆที่พลังงานตรงกับคลิปเนี้ยนะ ได้ พยายามหนีจากคนคนนี้ แบบหนีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ หลบหลบซ่อนๆอะคือเหมือนกับว่าแอบแอบอะแอบแอบทำอะไรให้เขาตายใจจนจนเขาคิดว่าคุณน่ะ ไร้พิษสงแล้วแล้วก็อยู่ในกำมือเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งอะคุณ คุณหลุดออกมาอย่างที่เขาไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วมันก็เลยทำให้เขาต้องมานั่ง มานั่งคิดถึงพลังงานของคุณน่ะ คิดถึงปนก่นด่าว่า ว่าได้ยังไงหลุดไปจากฉันได้ยังไงฉันโดนเธอหลอกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เหมือนทั้งรักทั้งโกรธอ่ะ เขารู้สึกว่าเหมือนโดนคุณหลอกอ่ะ คุณเขาเข้าใจว่าคุณแกล้งทำเป็นรักเขา แล้วก็ ทำให้เขาตายใจแล้วหนีเขาไป เหมือนกับคุณไม่เคยรักเขาเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หลอกตัวเองด้วยว่าเพราะว่าลึกๆเขาอะรู้สึกถึงความรักของคุณแต่พอคุณหนีออกไปหรือคุณอยู่ดีๆตัดฉับได้อะ มันเลยเป็นความโกรธความเกลียด จนเหมือนจะบดบัง ว่าเขาเคยรู้สึกถึงความรักของคุณ โดยที่ เหมือนคนเราอะอยู่ใกล้กันอะรักไม่รักอะมันจะรู้สึกได้นะเพื่อนๆแล้ว เขาก็จะรู้ว่ามันคือความรักจริงๆนั่นแหละแต่เขาก็มีความโกรธเกลียดอยู่ที่คุณสละ ผละออกจากเขาไปเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้เป็น สุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้คุณมีความสุขกับการดูแลตัวเองรักตัวเองนะ ในขณะที่เขาก็ อยู่กับปัญหาทางการเงิน บางคนอาจจะถ้ามีบุญเก่าอยู่สักหน่อยก็อาจจะมีเงินใช้ของตัวเองแหละแต่ว่าก็ เอ่อไม่ได้ ไม่ได้มีความสุขเท่าตอนที่มีคุณอยู่อะนะ ก็เดี๋ยวแม่หมอจะปิดคลิปไปให้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเอ่อเรื่องว่ามีใครพลังพยายามจะส่งพลังงานอะไรมาเอ่อ control คุณหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังเป็นเรื่องราวเดิมๆของคนเดิมๆอ่ะเนาะแล้วก็เหมือนกับ มันไม่จบวังวนนี้สักทีอะนะแต่ว่าก็ในเมื่อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องมาเปิดไพ่ให้นะคะเพื่อนๆก็ขอให้ยังไงดี ขอให้เพื่อนๆสามารถที่จะหลุดพ้นจากการ control แล้วก็พลังงานมืดพลังงานไม่ดีต่างๆที่พยายามเอ่อมา control คุณทำให้คุณไม่มีอิสระนะก็แม่หมอขออวยพรให้ให้พวกคุณมีอิสระในการดำรงชีวิตแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะเพราะใดๆแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะมีอะไรอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คืออิสรภาพเนาะโอเคก็จะจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะมีความสุขมากๆนะ